สวัสดีจ้า พบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าด ฟ้าดยาว สาวบ้านดุงอีกแล้วจ้า มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะจ้า บ่แม่นจ้ะ วันเสาร์ <laughs> วันเสาร์เสื้อสีแดงนะคะ ไม่ใช่วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ ร้านเฮาจะเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ส่วนวันอาทิตย์ลูกค้าคนใดที่อยากมาเบิ่งรถนะคะ ให้โทรติดต่อเซลล์ก่อนนะคะ อ่า สามารถเฮ็ดเรื่องจองรถได้มาเบิ่งรถได้นะจ๊ะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองเลยจ้า มื้อนี้นิ่มจะพามาเบิ่งรุ่นสามรุ่นเลยจ้า จะเป็น แอล สามสิบสอง แรง แล้วก็สี่สิบแรง แล้วก็ห้าสิบแรงจ้า รถเฮาก็สิจอดอยู่ประมาณนี้จ้า แล้วก็จะมีแม่บ้านทำความสะอาดด้วยนะคะ <laughs> เช็ดรถเช็ดลาเวลาแบบฝุ่นจับอิหยังซี้เนาะจ้า รักษารถไว้ดีมากเลยจ้า แล้วก็หม้องเก็บรถเฮาบ่ได้ตากฝนนะคะ ลูกค้าขาจ้า หลายคนที่เข้ามาเบิ่งรถนะจ้าก็สิเห็นเนาะจ้าว่า อ่า รถเฮาก็คือเก็บรักษาไว้อย่างดีนะคะบ่ได้จอดตากแดดเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่แบบซื้อออนไลน์อิหยังจั่งซี้น่ะจ้าบ่ต้องกังวลเลยจ้าว่ารถเฮาสิได้รถแบบ โอ๊ย จอดตากแดดบ่ อุ๊ย รถเฮาสิ เอ่อ สีสิหมองบ่ เพราะว่ามันถูกแดดอิหยังซี้บ่ต้องกังวลเลยจ้ารถเฮานะจ้ะบ่ได้จอดตากแดดนะคะ มีหลังคาหุ้มนะคะ <laughs> โอเคจ้ะ เดี๋ยวนิ่มจะพาไปเบิ่งรุ่น สามสิบสอง แรงเป็นรุ่นแรกเลยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ารุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี เนาะค่ะ เป็นรุ่นที่ใช้เฮ็ดในครอบครัวนะจ๊ะ เน้นบ่เน้นเฮ็ดบ่เน้นเฮ็ดไร่นะจ๊ะ เน้น อ่า เฮ็ดในครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ อ่า เฮ็ดนา เฮ็ดสวนธรรมดานะจ๊ะ บ่เน้นรับจ้างนะจ๊ะเนาะ เป็น แอล สามสิบสอง แรงนะจ๊ะ ดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยได้อุปกรณ์สามชิ้นไปเลยจ้ะ สามชิ้นก็จะมีใบมีดหน้าตัวนี้นะจ๊ะ ผานหลังโรตารี่นะจ๊ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะจ๊ะว่าจะเอาเป็น อ่า เป็นผานบุกหรือผานพรวนไปนำรถก็ได้ หรือบ่ บ่เอาโรตารี่จั่งซี้ก็ได้คือกันจ้ะ ดาวน์หนึ่งหมื่นบาทนะคะ โปรโมชั่นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าจ้า รุ่นนี้ถามว่าคนซื้อหลายบ่ก็ ก็มีแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าลูกค้าบ่ได้เน้นรับจ้าง เน้นแบบใช้ อ่า ในเรือนเจ้าของซื่อซื่อเนาะจ้ะเนาะ ถามว่าน้อยบ่ก็นิ่มว่าบ่น้อยนะจ๊ะ ก็น้อยกว่าสี่สิบนิดหนึ่งจ้ะ ดาวน์หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นจ้ะ ลูกค้าคนใดที่ เอ่อ บ่อยากใช้ทุนหลายก็นิ่มแนะนำรุ่นนี้เลยเนาะจ้ะ รุ่นสามสิบสองแรงหนึ่ง อ่า แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ ตัว เอส พี จ้ะ เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะคะ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าจ้า ส่วนค่างวดนะจ๊ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้รายปีรายเดือนแล้วก็รายหกเดือนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรุ่น สี่สิบ แรงจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะ เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้จ้า ตัวนี้นะคะ ถามว่าลูกค้าคน ซื้อเยอะไหมนะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่าขายดีนะคะ ขายดีมากนะคะ เป็นรุ่นที่เน้นทำนาจ้า เน้นทำนา ทำไร่ได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าก็ตามแรงนะคะ แต่ว่าถ้าเน้นก็นิ่มแนะนำเน้นทำนาดีกว่านะคะ รถมันก็จะเหมาะกับการทำนามากกว่านะคะ ก็จะน้ำหนักก็จะไม่ไม่เยอะมาก แล้วก็ เวลาแบบไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบดิน ไม่แข็ง ดินร่มอ่ะจ้ะ <laughs> มันก็จะบ่ล่มเนาะจ้ะเนาะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้จะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจ้ะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าสามารถเลือกอุปกรณ์ได้เลยสามชิ้นจ้ะ เอาไปเลยพร้อมกับตัวรถนะคะ ผานบุกก็ได้ ผานพรวนก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะ อ่า อยากจะเอาอันไหนไปใช้ก่อนนะคะ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นิ่มว่ามันงามดีเด้จ้ะ อยู่บ้านนิ่มก็ใส่รุ่นนี้นะจ้ะ แต่ว่าเป็นรุ่น สามสิบหก รุ่น สามสิบหก จะเป็นรุ่นที่ออกมาก่อน สี่สิบเจ็ด นะจ๊ะ พอสี่ เอ้ย ไม่ใช่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบ แรงนะจ๊ะ ถ้า อ่า เอ่อ คือ สี่สิบ แรงออกมาแล้ว สามสิบหก ก็เลยเซาผลิตไปนะจ๊ะ เป็นตัวแทนนะคะ สามสิบหก แรงนะคะ แต่ แต่ว่าอุปกรณ์ก็สามารถใช้ร่วมกับ สามสิบหก ได้เนื้อจ้ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังจ้ะ ส่วนค่างวดนะคะ ก็ผ่อน ได้เหมือนกันนะคะ เลือกได้เหมือนกันละว่าจะเอาเป็นรายปีรายเดือนแล้วก็รายหกเดือนก็ตามสะดวกลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งที่ ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จ้า นี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะใหญ่กว่าตัว สี่สิบ แรงนะคะ ใครกำลังมองหารุ่นที่แบบว่าทำนาก็ได้ ทำอ้อยก็ได้ ทำไร่ก็ได้นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปลูกอ้อยได้นะคะ ลูกค้า ค่ะ คนไหนที่อยากจะเอารถไปปลูกอ้อยนะคะ นิ่มแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ มีรุ่ มี มีเครื่องปลูกอ้อยสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ถ้าเป็น สี่สิบ ยังไม่อยากแนะนำให้ ให้ใช้ ให้ใช้ เอ่อ เครื่องปลูกอ้อยนะคะ เพราะว่าแรงมันก็ เอ่อ ยังไม่ถึงนะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันค่ะ ใช่ ดาวเริ่มต้นนะคะ สำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นเหมือนกันเลยค่ะ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับฐานล้อได้นะคะ ตัวปรับฐานล้อได้ ลูกค้าบางคนสงสัยนะคะว่าคืออะไรนะคะ ก็จะปรับตัวนี้นะคะ นี่ล้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มัน มันก็ทำให้ล้อกว้างขึ้นนะคะ ลูกค้า ใช่ ส่วนมากลูกค้าที่เอารถ เอ่อ ที่เอาไปใช้อะค่ะ รุ่นเนี้ยค่ะ ก็ จะ เอาไปใช้กับคีบอ้อยมากกว่านะคะ เพราะว่าคีบอ้อยมันก็ต้องใช้แรงยกแรงเหวี่ยงนะคะ ฐานล้อมันก็จะแบบ ต้องทำให้มันกว้างขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้า แต่ตัวนี้มันก็ราคาอัพขึ้นมาจากแบบเกรดธรรมดานะคะ ไม่ไม่แพงมากนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวธรรมดาแล้วปรับฐานล้อได้ไหม ก็ทำได้นะคะ ทางร้านทำให้นะคะ ก็จะอ่าทำด้วยวิธีกลับล้อนะคะ ประมาณนี้ เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นนะคะ นิ่มแจ้งล่วงหน้าเลยนะคะว่ามันเปลี่ยนไปทุกเดือนนะคะ ลูกค้า สองหมื่นสองพัน ก็คือเฉพาะเดือนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเดือนหน้านะคะ นิ่มก็ยังไม่ทราบโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ อาจจะไม่มีโปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะคะ โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเนี่ย นิ่มขายรถเยอะๆเนี่ย นิ่มขายรถมาหลายปีอะ นิ่มอยากให้แนะนำ นิ่มอยากแนะนำลูกค้าให้ซื้อรุ่น เอ่อ เดือน เดือนนี้อะ เพราะว่าโปรมันดีอะค่ะ ถ้าจองเดือนนี้ก็ใช้ฟรีไปถึงสิ้นปีเลย เราก็จะได้มีลูกค้าก็จะได้มีเวลาหาเงินนะคะ ก็จะได้มีเวลาหาเงินนะคะ ก็เลือกแบบการผ่อนได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อย รายเดือน รายหกเดือนแล้วแต่สะดวกจ่ายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบอยากซื้อรถให้พ่ออย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเลือกใช้เป็นแบบรายเดือนก็ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อรายเดือนก็ดอกเบี้ยก็ถูกกว่าเนาะ ใช่ค่ะ ใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาเบอร์นิ่มได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด นะคะ ใครเข้ามาดูใหม่นะคะ รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่านิ่มจะมาแจ้งโปรโมชั่นให้ฟังทุกเดือนนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูทั้ง สาม รุ่นแล้วนะคะ เป็นรุ่น สามสิบสอง แรง เอส พี สี่สิบ แรง เอส พี แล้วก็ ห้าสิบ แรง เอส พี นะคะ ก็ สาม รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่าขายดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากสอบถามรายละเอียดรุ่นอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นรุ่น M นะคะ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ่อ เอ็ม หกสอง รุ่นที่มีอยู่นะตอนนี้เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม แปดแปด แล้วก็ เอ็ม เก้าแปด แล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะคะ ใครนะคะที่สนใจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักข้อความเข้ามาส่วนตัวนิ่มได้นะคะ เบอร์อยู่ด้านล่างเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด นะคะ แอดไลน์มาได้หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวนิ่มจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็รายละเอียดในใต้คลิปได้ด้วยนะคะ ร้านเรานะคะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ส่วนวันอาทิตย์ลูกค้าอยากมาดูรถนะคะ สามารถโทรติดต่อเซลล์ที่ ลูกค้าติดต่อได้นะคะ หรือว่าโทรหานิ่มก็ได้นะคะ เบอร์ตามด้านล่างเลยนะคะ นิ่มก็จะวางแผนว่าเอออาทิตย์เนี้ยลูกค้าจะมาหานะคะ ก็จะไม่ได้ไปไหนก็จะได้รอลูกค้ามาดูรถที่ร้านนะคะ <laughs> ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากจะจองสามารถจองทางไลน์ได้นะคะ หรือว่าอยากจะมาจองที่ร้านนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ คนซื้อคนค้ำคนค้ำหนึ่งคนเป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากันนะคะ อายุไม่เกินหกสิบปีค่ะ ส่วนใครที่อยากเดินทางมาดูนะคะ ร้านเรานะคะก็จะอยู่ที่ เอ่อบ้านดุงนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ไปมาไม่สะดวก ไปมาไม่รู้จักทางนะคะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะส่งตำแหน่งที่อยู่ให้แล้วกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิ่มด้วยนะคะ เซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบ้านดุงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย